กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมนายวิสุทธิ์ ไชยณรุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับอยากจะขอให้ท่านประธานได้ทำหนังสือเร่งด่วนถึงอธิบดีกรมป่าไม้ เนื่องจากว่า พื้นที่อำเภอจุนกับอำเภอปง ต่อไปอำเภอเชียงม่วนนั้นได้รับงบประมาณ จากหน่วยสร้างทางของกรมทางหลวง เครื่องจักรเครื่องกลขนไปไว้ในพื้นที่สามเดือนนะครับ ป่านนี้ยังไม่สามารถจะก่อสร้างได้ ทั้งๆที่เป็นหน่วยงานของรัฐเหมือนกัน ทราบมาว่า ป่าไม้ยังไม่อนุญาต ติดขั้นตอนหลายอย่าง วันนี้ผมก็ได้โทรศัพท์ไปหาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เพื่อให้ขอให้ท่านได้ติดตาม ท่านก็บอกท่านจะติดตามไปที่ สำนักจัดการป่าไม้ จากนั้นก็จะมาทสจ และจะถึงจากผู้ว่าไปถึงอธิบดีกรมป่าไม้ ถนนเส้นนี้รอมาหลายสิบปีครับ ในช่วงที่พวกผมเป็นรัฐบาลก็ขยายหลายทางไปได้แค่สองกิโล เจ็ดแปดปีเป็นความหวังของพี่น้องประชาชน ได้เห็นปัญหาของการทำงานในหน่วยราชการของเราเนี่ย ชักช้า ขาดการประสานงานที่ดี ผมว่าไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดพะเยาเช่นนั้นเช่นนี้นะครับผมเชื่อว่าจะมีปัญหาเรื่องนี้ อีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยที่ได้รับงบประมาณแต่ไม่สามารถก่อสร้างได้ ผมว่า ทั้งสองกระทรวงทั้งกระทรวงทรัพย์และ กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมควรจะพูดจาปรึกษาหารือกันก่อนจะให้งบประมาณไปสร้างเส้นทางสายไหนเนี่ยกรุณาได้ปรึกษาหารือและขออนุญาตให้เรียบร้อย เพื่อประโยชน์ของประชาชนช้าไปถนนก็ช้าประชาชนก็ขาดประโยชน์รัฐบาลก็ไม่สามารถนำ เงินงบประมาณออกไปกระจายสู่พื้นที่ได้ก็ทำให้ เศรษฐกิจไม่ดีเท่าที่ควรกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับ